ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ประเดิมสนามศึกชิงแชมป์อาเซียน ยู ยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มพบติมอร์เลสเต ไม่ใช่งานง่ายแต่ถ้าอยากเข้ารอบต้องผ่านไปให้ได้ เกมนี้ครับจะลงแข่งขันกันในเวลา สอง ทุ่มที่สนามสเตเดียมแพทริออตประเทศอินโดนีเซีย ถ่ายทอดสด สี่ ช่องทางไทยรัฐทีวี บี จี Sport True Vision Now และ เอ ไอ เอส Play ในส่วนของทีมชาติไทยครับเพิ่งเปลี่ยนกุนซือเป็นโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลประเดิมสนามในเกมนี้เป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการ ส่วนทีมชาติติมอร์เลสเตครับประเดิมสนามในรายการนี้เกมแรกไปแล้ว เสมอกับทีมชาติพม่าอย่างสุดมัน สี่ ประตูต่อ สี่ ซึ่งบอกได้เลยจากการดูเกมในวันนั้น นี่ไม่ใช่งานที่ง่ายของทีมชาติไทย แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเราเช่นเดียวกันครับการสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติไทยในวันนี้ครับผู้รักษาประตูเป็นสรวัตรโพสมัน แบ็กซ้ายกิติพัฒน์กุลภาสองกองหลังชนภัทรบัวพันธ์จับคู่กับภัทรพลศึกษากิจ ส่วนแบ็กขวาเป็นสพลน้อยวงสองกองกลางมีสิทธาบุญล่ากับเสกสรรราตรีกองกลางตัวรุกเป็นสงครามสมุทรน้ำพึ่ง ปีกซ้ายธนวุฒิโพชัย ปีกขวาพันธมิตรประพันธ์ และกองหน้าตัวเป้าเป็นยศกรบูรพาด้วยความที่ทีมชาติไทยเพิ่งเปลี่ยนโค้ชและเกมแรกในทัวร์นาเมนต์นั้นเป็นเกมที่ยากเสมอ เกมนี้อาจจะอึดอัดหน่อยครับ แต่ผมเชื่อว่าเรานั้นจะผ่านไปได้ แฟนบอลไทยมารวมใจกันเชียร์ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ลงสนามพบติมอร์เลสเตในวันนี้เวลา สองทุ่มและเดี๋ยวจบเกมไลฟ์สดพูดคุยกันหลังเกมครับ